องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีการบำเพ็ญพระราชกุศลออกเมรุพระราชทานศพพลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสาณ สวัสดิวัตน์ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรโสนรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศาลาบรรณรัฐสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิตกรุงเทพมหานครในพิธีการบำเพ็ญพระราชกุศลออกเมรุพระราชทานศพพลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสาณ สวัสดิวัตน์ พลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสาณ สวัสดิวัตน์เมื่อครั้งทรงเป็นแพทย์ทรงนำวิทยาการด้านรังสีวิทยามาใช้ตรวจวิเคราะห์และวินิจฉัยอาการป่วยและทรงนำเครื่องมืออัลตราซาวด์มาใช้เป็นครั้งแรกในประเทศไทยทำให้วิทยาการด้านนี้เป็นที่รู้จักแพร่หลายทรงเป็นประธานกรรมการมูลนิธิหลายองค์กรอาทิมูลนิธิเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมูลนิธิบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีมูลนิธิชีวิตพัฒนาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และชมรมอัลตราซาวด์ทางการแพทย์แห่งประเทศไทย